กราบเรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดชาลูกหญ้า คุณครูที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน หนูชื่อนางสาวเอวิตาวิริยผล วันนี้รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นตัวแทนกล่าวแสดงความรู้สึกที่เรียนจบชั้นม สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนูเรียนที่นี่มาตั้งแต่อนุบาลจนปัจจุบันนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ด ปีแล้ว ที่นี่มีบรรยากาศที่เย็นสบายน่าอยู่ คุณครูทุกคนใจดียิ้มแย้มแจ่มใส เวลาเรียนก็รู้สึกสนุกไม่เคร่งเครียด พวกเราทุกคนเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน หนูมีเพื่อนสนิทมากมายหลายคน ทุกคนคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และคอย support กันในเรื่องต่างๆ โรงเรียนวัดชะลูกหญ้าเป็นโรงเรียนแรกที่หนูเข้าเรียนและจบออกไป โรงเรียนแห่งนี้จะอยู่ในความทรงจำของหนูตลอดไป สุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณครูทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และขอขอบคุณที่มอบความรู้ให้พวกเราทุกคน ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดชากลูกหญ้าคุณครูที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ผมชื่อนายธีรพัฒน์พิมพา รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทนกล่าวความรู้สึก ที่เรียนจบชั้นม สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก้าวแรกที่ผมเข้ามาเรียนที่แห่งนี้ คือโรงเรียนแห่งนี้สะอาดมาก และนักเรียนทุกคนช่วยกันทำความสะอาดเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ เริ่มเรียนวิชาแรกก็ได้เรียนวิชาที่ไม่ค่อยอยากจะเรียนสักเท่าไหร่ และไม่อยากเรียนเลย คือคณิตศาสตร์ แต่พอได้เรียนที่นี่แล้ว รู้สึกสนุกทำให้เปลี่ยนความคิดใหม่ รวมถึงวิชาอื่นๆด้วย ต้องขอบคุณคุณครูทุกท่าน บางครั้งวิชาต่างๆ มันยาก เพื่อนๆคอยให้กำลังใจผม ผมถึงทำมันเสร็จทันเวลา ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจริงๆ ผมชอบเวลาโรงเรียนจัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งให้ทั้งประถมและชั้นมัธยมเข้าร่วมทำกิจกรรมร่วมกันได้ทั้งความรู้ แล้วก็ได้การอบรมอีกด้วย ขอขอบคุณโรงเรียนวัดชากลูกหญ้า สิ่งที่ผมได้จากโรงเรียนนี้คือ ความรู้ประสบการณ์ ความสามารถและทฤษฎีต่างๆ ทำให้ผลการเรียนของผมนั้นดีขึ้น สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้คุณครูทุกท่าน ขอให้คุณครูทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุยืนนาน ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บครับ ขอบคุณครับ